เตรียมตัวนะครับ
ตอนนี้นะคะพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมพี่น้องในชุมชน ก็กำลังทานอาหารกันอยู่นะคะ
ขอเจ้าภาพขอกอง
ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เสมอนะคะ เมื่อเรามีกิจกรรม พี่น้องในชุมชน ทางผู้นำชุมชนก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเสมอนะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็พี่น้องกำลังเตรียมอาหาร ถ้าใครหิวข้าว
ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะแม่ทองสา
จะกินไปเรื่อยๆ นะคะ
แล้วก็ลูกหลานพี่น้องชาวชุมชน
กินข้าวอิ่มมาแน่ เรามีแต่กับข้าว
คุ้มนาดอนคำ หรือว่าบ้านคำลืมนะครับ
โอ้ อาหารก็แซ่บหลายพี่น้อง
มาตะเว็นเลยเพิ่นมาถ่าครับ โอ้ย ผมดีใจหลาย เห็นพ่อผู้ใหญ่เอาใจใส่แล้วก็
เดี๋ยวไปดู ไปดู
มาเป็นกำลังใจ ลูกหลานพี่น้องเฮาก็สิมาอีกอยู่ครับมีบ่ทันแล้วเนาะ
ไปดูนะคะ
จักหน่อยก็สิมาเรื่อยๆ นะครับ
โอ้ ทางนี้มืด เดี๋ยว
ส่วนมื้อนี้ได้รับการอนุเคราะห์นะครับ จากท่าน
ตรงนี้ก็มีนึ่งปลา
พระคิดธรรมนะครับ ท่านศาสตราจารย์ทวี ไวหวาน เพิ่นสิมีอาหารมาปิ้งย่างนะครับ ส่วนหนึ่ง
ตอนนี้
นะ สักหน่อยพี่น้องก็สิได้กินนำกันนะครับ บ่ต้องไปไส
ฟักทองนึ่งนะคะ
เวทีเฮาจัดนี่ก็ให้มาเนี่ยนะ อยู่ทางหน้าเนี่ยนะครับ คันมันหนาวแฮงเฮาก็สิมาฟ้อนอยู่หม่องนี้ เพราะว่าสิมีรายการฟ้อนรำอยู่ หลังจากเฮาฟังธรรมะ ฟังสิ่งดีๆ จากบิชอป
สุดยอดอาหารเลย
นะครับ
สุดยอดอาหารอีสานก็คือแจ่วนี่เองนะ แจ่วบอง แจ่วบองพี่น้อง เดี๋ยวทางนี้ถ่ายบ่ได้ มันมืด
ร้องเพลงเฮาสินมัสการก่อนนะครับ
อุจจาระ
ก็คือ
อ๋อ อุจจาระ
ร้องเพลงแบบ
อุ้ย เว้าม่วนเนาะ
นี่ล่ะ เพลงคริสต์มาสย้อนยุคก็ยังได้อยู่ มีเพลง พี่น้องหลายท่านก็เตรียมมานะครับ มีนักร้อง
โอ้ อาหารมีแต่อร่อยทั้งนั้นเลย
เพลงสองเพลงแล้วก็ผู้อื่นๆ